สวัสดีครับผมเต้แล้ววันนี้เล่น support กันดีกว่านะฮะ ฝั่งตรงข้ามแบนฟอร์เรนอันเลนและอาญาไปฝั่งเราแบนยูเอ คลิกซิตแล้วก็สิบ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อ้าวน่าเรียบร้อยมีคนจะหยิบเกณฑ์ผมขอได้ไหมผมขอได้ไหม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ไม่ ไม่ <laughs> เป็นไรเล่นมาหลอกได้นะฮะมาหลอกขอไปก่อนเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
Yeah skin Absolute Punisher โอเคครับพี่ พี่เอาไปเลยครับพี่อยากเล่นอยากเล่นก็เล่นเลยครับพี่เคน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอเคเซเทมจะใช้เป็นของอันดับหนึ่งนะฮะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เป็นสายซับเม็ดแดง ดาบแดงนะทุกคน ไปเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่า
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์โอ
มา
วี
แหมทีมนี้มีแต่ตัวโกงนะมีทั้งมาหลอก ทั้งเอลสูทั้งสกัดนะครับแล้วก็มีเคนนะฮะ ปกติ sup patch นี้ก็ต้องแท็กกลางก่อนนะเท่าที่ดูดูมา เอาน่านเคนจะไปเวทป่านะครับนั้นเมื่อกี้เคนหยิบ Punish มานะน่าจะเอาไปเวทป่าจริงๆแหละแต่ว่าไม่ได้นะซาฟิตเอ๊ะเซนิตเขา มาโซนเอ้ยเซนิตอะไรเซฟิต
ฝากดูแลป้อมด้วย
ทุย นะแล้วผมรู้นะมอทอสดักนี่นะผมก็เลยเดินเข้ามาเลยเดินใส่นะจังหวะนี้เคนต้องเข้านะถ้าเคนไม่เข้าเอาไม่ได้นะ อ่าแต่ถ้าเคนเข้าได้คิวนะอ่ามามาแล้วโอเคตีตีป๊อปป๊อปป๊อปผมปาดที่นึงบูมเรียบร้อย first blood โคตรโหดมาหลอกแฟตนี้ ไปนะเลนล่างครับเขาแก๊งเลนล่างกันสามคนนะเราต้องไปช่วยนะเราเล่น support นะจังหวะนี้ อ่าเอื้อจึง <laughs> ดูด ปาดโคตรแรงนะต้นเกม เอาไปครึ่งหลอด เพื่อนเล่นดีอยู่นะฮะแต่ว่าเอลสูวางวอร์ดแปลกๆนะเอลสู skin ใหม่นะอะไรสักอย่างฟินิกนะ <laughs> โอเคเราก็เดินเช็คป่าอะไรไปนะฮะเขาน่าจะตี buff ฟ้าอยู่แต่ว่า เราโซนให้เอลสูก่อนก็ได้ นะฮะ ตอนนี้เขาเล่นกลางกันสี่ สามสี่ตัวเลย เอ่อมีช้างอยู่ตัวเดียวผมเข้าไปดูดป่าได้อ่ะดูดแล้วก็ปาดแล้วก็เอลสูก็ยิงทับอ้าวแวนอยู่นี่นะฮะโอ้ โอ้เย่ ฟิกปาดโคตรเจ็บโคตรเจ็บเรียบร้อยฮะสกัดพุ่งมาแบบนี้โบ๊ะเรียบร้อยหนึ่งคิว เละเป็นโจ๊กนะฝั่งตรงข้ามนะ ตีนกก่อนโอเคเดี๋ยวเราตีมังกรกันดีกว่านะฮะ อืมตอนนี้เลือดผมโลอยู่แต่ว่าน่าจะตีได้ ตีตีตีอ้อ อ้าวนั่นนั่นโอ้โหมาอื้อนี่เอลสูบังให้โอ้โหสุดยอดเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคได้อันตีแล้วนะ อ่านั่นเพื่อเราเก็บตูเลนได้เยี่ยมเลย
เจ๋ง
โอเคตอนนี้เราดักอยู่นะฮะ เออเรารอให้เขาเข้าก่อนนะเพราะว่าถ้าเราเปิดตัวก่อนเนี่ยคือเขาจะไม่กล้าเข้านะโอเคเขาเข้าแล้วจังหวะนี้เราโดดไปไม่โดนโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บอ้ามันฟิกมา <laughs> รอดรอดรอดเรียบร้อย โอ้ <laughs> โหจังหวะเมื่อกี้เกือบตาย โอเคนะพิมพ์เลื่อนไปนิดนึง นะจังหวะนี้เคนเขาอึ๊บเรียบร้อยตายเก็บเลยเสือตายนะ เรียบร้อย โอเคเราก็มาช่วยล่างแล้วหลังจากที่เราเริ่มกลางเราก็มาช่วยล่างยาวๆเลย เพราะว่าเราต้องทำให้ carry เราปลอดภัยนะ carry late game จะเป็นตัวแบก โอเคกาเลียเขาโซนให้เอ้ยเขาเขา poke ให้อยู่ เรียก poke ไหมวะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เรารอปาดนะคือเขาอาจจะเห็นเรานะแต่ผมว่าเขาอาจจะไม่เห็นเราก็ได้แต่ว่าเราจะยืนรอปาดตรงนี้ พอมาในระยะแล้วก็ปาดไปทีนึงอ้าวเคนตายนะเคนเข้าไฟข้างบน โอ้ยค่อนข้างแหลกนะเนี่ยเน็ตไม่ค่อยดีฮะ ปิงจัดจัดอ่าแวนโอ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่ามาแบบนี้ ไปหมดแล้ว <laughs> เดินนี้ไปหมดแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
คีปไอ้แวนการ์ดเข้าล่างนะต้องเคลียร์แวนการ์ดก่อน จะอ่ามันสี่นาทีแล้วนะเกาะป้อมหาย เดี๋ยวแวนการ์ดตีแรงนะ แล้วก็ดูดแล้วเราก็ปาดนั่นแรงเริ่มแรงแล้วโอ้ยแหลกแหลกนั่นโดดสวนมันเปิดล้างเราตีเราตี โอเคได้อยู่นะแล้วปาดอีกทีนึงฟิกปาดโคตรเท่อดูดคีปกันกันป้อมตีตาอ้ามันมา เพื่อนไหมโอ้ยโอ้ยไม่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 เออโอ้เกือบตายแม่ดีนะมีท่าดูดโลพอมาพอดีไม่งั้นโดนมันตีทีเดียวก็ตายแล้ว แหม โอ้โหบนไปแล้วเคนอีกตัวหนึ่ง เราต้องไปการบนก่อนนะจังหวะนี้เพราะว่า เออไม่มีใครอยู่เลยนะสกัดก็วิ่งไปแต่ไม่น่าทันเรามีโดดนะอีกสามวิสองวินะ
ของเราถูกโจมตี
เราโดดได้แต่ว่าไม่น่าทันอยู่ดีคลิปมันเข้า เคลียร์คลิปก่อนนะให้สกัดเขาไล่ไปแต่ว่าโอ้ยมันตีบ้านแตกนะคลิป ไม่เป็นไรนะเสียบนก็ ก็ยังโอเคกว่าเสียกลางเสียล่างนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยปาดเนี่ยครึ่งหลอดนะครึ่งหลอดนะ เอาเอาเอายังไงเอาเซฟิสโดดมาอย่างงี้ก็ปาดตีเฮ้ยสามคนเฮ้ยเฮ้ยอีกตัวโอ้ ตาย เรียบร้อยเลย โอเค มาต่อนะโอ้ มอทอสน่าสนใจนะเดินไปโอ้ยแหลกแหลกแหลกโอเค ได้อยู่ได้อยู่ เรามีเคนเคนเขาเอามอทอสคนเดียวไม่ได้นะเขาต้องรอเราเพราะว่า damage เขามันไม่มันไม่ใช่ damage จริงแล้วมันไม่ทะลุเกราะ มอทอสมันหนาเกิน โอเคโอ้ยสามตัวเลยครับปาดนะสองพันหนึ่งสองพันหนึ่ง
ของเรา
เอาโดดเอาบิดบิดไม่ไม่ <laughs> เอ้ากลับมาอย่างนี้ก็ปาดปาดตีตีตีธรรมดาก็ได้ ตายนั่นตายเรียบร้อยไม่ทันได้ปาดเลย แหม เราเป็น support นะไม่ต้องหิว kill มาก็ได้ให้เพื่อนนะฮะอุ้ยอุ้ยกลางเข้าเรียบร้อยเลย
ของเราถูกโจมตี
เรียบร้อยบ้านแตก ปาดนั่นสองพันหนึ่งเอาไปเรียบร้อยตายนะ โอ้ยซานิดซานิดมันหนี ทุกคน เคนดักเคนดักเคนปิดอ่าเรียบร้อยตายรอดยากแบบนี้ แบะ เราให้เคนไปนะเคนได้ kill เยอะๆมันจะได้เกิดนะฮะ เราหวังพึ่งเคนได้อยู่พอสมควรโอ้ยแหลกแหลก เราตี creep ก่อนเราทำ wave นะฮะสังเกตว่า wave ล่าง creep เข้าอยู่แต่ว่า แต่ว่าคือ creep มัน fight กันอยู่เราเรามาทำเลนนี้ก่อนดีกว่า แต่ดูเหมือนเลนล่าง creep น่าจะชนะ fight มันน่าจะทำเลนในตัวมันเองได้นะอุ้ยจังหวะนี้ต้องปาด สองพันหก เอาไปครึ่งหลอด อ่ากาลีเขาเปิดไอ้นี่ไล่ไล่ปาดอีก สองพันหก สองพันห้าร้อย น่ะตาย นี่ปาด creep โชว์นี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ้โหเมื่อสองสามปีที่แล้วเลยเนี่ย อุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเคโอเคได้อยู่เรียบร้อยซานิเอ้ยเซฟิตโอ้ย โอเคนะฮะ จังหวะนี้ creep เข้าล่างนะครับเราจะมาดักตรงนี้แต่ว่า
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อ่าโอ้เขาน่าจะเห็นผมแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาปาดครึ่งหลอดก่อน นั่นตูเลนโผล่นะครับ อย่างที่ผมบอกมันจะมีตัวมาเคลียร์ creep แล้วต้องความจริงเรา ดักได้นะแต่ว่า ไม่ทันละ เราโดดดักโดดอ่าเรียบร้อยปาดเรียบร้อยตายตายอย่างนี้รอดยาก โอเค เพื่อนเราสวยอยู่นะเรามีเพื่อนซ้อนนะ ปาดตอนนี้ยังไม่ติด stack แล้วปาดจะไม่แรงเราต้องติดตี damage จริงเรียบร้อยป้อมบึ้ม จะมาเหรอครับพี่อ๋อโดดไปแล้วโดดไปแล้ว เรารอนะเราจะไม่บุกเข้าไปนะเพราะเราไม่ได้ออกถึกนะเราออกเป็น damage นะเราปาดโอ้โหเกือบตายโอ้โห แม่เกือบตาย ไอ้สูยิงไม่โดน <laughs> ตีตีบ้านก่อนก็ได้นะครับอ่าได้บ้านแล้ว อืมโอเคอย่างนี้ได้ป้อมนะเลยฮะเราค้ำให้เพื่อน ไม่มันจะได้มาเติมไม่ได้เราจะได้บ้านด้วยโอเค อุ้ยอ้อ ไม่เกือบตายว่าตายเลยเออ อุ้ยเอลสู อุ้ยเอลสูได้หมอทอดอยู่ เผื่อใครสงสัยนะครับผมมาพากทีหลังนะผมเล่นก่อนแล้วผมมาพากทีหลังเพราะว่าตอนเล่นไม่ได้อัดเสียงไว้โอ้ยโอ้ยเอลสูตายแต่ได้แวนก็ได้ซานิสเอ้ยเซฟิตก็ดีเหมือนกันโอ้ยเป็นไรกับเซนิสกับซาฟิตเอ้ยเซฟิตกับซานิสเนี่ยโอ้ ชื่อมันคล้ายกันเหลือเกินโอ้ยเรียบร้อยเคนอ้อหลอดหลอดหลอด เคนใช้ skill สองเอาตัวรอดได้นะ มันตันได้ มันหนีตอนโดนไล่ได้อะไรอย่างงี้ ผมมาดัก ผมก็จะมาดักแต่ว่าโอ้ เขาน่าจะเห็นแล้วแหละ <laughs> ระยะมันถึง map มันสว่างนะทุกคน นี่สังเกตเห็นไหมวอร์ดของเอลสู skin ใหม่นี่มันไม่เห็นขอบวงนะทุกคน เห็นแต่ตัววอร์ดขอบวงอยู่โอ้โดนเปิดวอร์ดต้องเดินกลับก่อนแล้วจังหวะนี้ แต่ creep ล่างจะเข้านะ เราทำ wave ไว้ก่อนก็ได้ เพื่อนจะได้เล่นบนได้
Slayer ออกมาแล้ว
เพราะว่า พอทำ wave เนี่ย มันต้องมีคนมากันทำให้ fight เรามีโอกาสชนะมากขึ้นนะจากนี้มอทอสจะไปกัน wave ตอนนี้ทีมมันเหลือคนน้อยลงนะฮะ เราเข้าได้ เราไม่ต้องสนใจตัวนี้นะ เอาตัวนี้ดีกว่าอู้นี่เรียบร้อยตาย ตัวนี้ bye bye นะ ฝันดีครับน้อง เอลสูเราแรงมากนะฮะ late game นี่อย่างแรงเลยถ้าเล่นเป็นนะ ยืนดีๆ อย่าโดนล้วงง่ายๆ ไหวอยู่แล้ว เราเราจบได้เลยนะฮะจังหวะนี้เพราะว่า creep Vanguard มันเคลียร์ยากอยู่แล้ว แล้วเราโดดไปอื้อเราปาดทีนึงตายเรียบร้อย สี่พันสองร้อย จบไปนะจังหวะนี้ เกมนี้จบไปแล้ว Victory นะโอ้แหมมีจังหวะเกือบตายหลายรอบเหมือนกันนะ เพราะว่าเราอะเกือบตายนะ โอเค เรารู้สึกเหมือนว่าจะไม่ได้ ไม่ได้ เอ็ม วี พี นะ แต่ว่าได้เป็น อันดับสองนั่นเองอู้โอเคนะ ตอนนี้ก็อยู่ Conqueror สามสิบเอ็ด ดาว เอ่อขึ้นขึ้นลงลงนะช่วงนี้อ่าเหรียญทอง fighter นะ ทั้งที่เล่น support แท้ๆ แต่มันเป็น fighter ยังไงล่ะ กาลีได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับ อ่า เกมนี้ อ่า kill สี่ตายสอง assist สิบสี่นะทำ damage ไป หนึ่งแสนนะ อ่า เป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด แล้วก็รับ damage ไป เจ็ดหมื่น กว่า โอเค ขอบคุณที่รับชมครับผม